เป็นไงครับ Call of Duty X โกโกวา <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ Call of Duty ทำสุดทำถึงอีกแล้ว ล่าสุด collab กับ Squid Game ไอ้บ้า <laughs> มันมายังไงวะน่าเป็นสองสิ่งที่ผมไม่คิดว่ามันจะมารวมกันได้นะครับ เอาละ Squid Game 2 ใน Warzone จะเป็นยังไง มาดูกันครับ อัปเดตที่มีเข้ามาเนี่ยก็จะมีโหมดใหม่นะครับ Squid Game Warzone เท่าที่ดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็น Warzone ปกติเลย แต่ว่าเล่นๆไป มันจะมีเสียงของโกโกวาโผล่ขึ้นมานะครับโกโกวาเฮบิเฮบชุบะกะเนี่ยร้องผิดด้วย <laughs> ถ้ามีเสียงโกโกวาโผล่ขึ้นมา เราจะต้องหยุดนิ่ง วงจะบีบครับ เฮ้ย ผมเผลอเดิน โอ้โห ตาย ห้ามเดิน ห้ามหันหน้า เรียกได้ว่าปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าเราขยับแม้แต่นิดเดียว เราจะโดนยิงตายครับ อย่าขยับ ขยับปะนะนั่นไง บอกแล้วอย่าขยับ และระหว่างการเล่นนะฮะก็จะมีภารกิจโผล่ขึ้นมาให้เราทำเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนหาตังค์ได้เยอะที่สุดชนะ ทีมไหนหาตังค์ได้น้อยที่สุดตายยกทีม นี่เลยครับโหมดใหม่น่าลองมาก นอกจากนั้นก็ยังจะมีตัวละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Front Man นะมี VIP มีผู้คุม หรือแม้แต่โกโกวาก็มีนะครับ ไอ้บ้าเอ้ยโกโกวาถือปืน โอ้เข้าเกมมาก็นี่เลย Squid Game ครับ เป็นโหมดกิจกรรมเหรอ อะไรเนี่ย อีเวนต์จะจบในอีก 15 วัน โอ้ต้องซื้อด้วย โอ้จะมีเวอร์ชั่นแบบธรรมดานะฮะ ของรางวัลก็จะทั่วไป แต่ว่าถ้าเติมตังค์ 1,100 CP เนี่ย ของรางวัลก็จะพรีเมียมมากขึ้นนะครับ เอาเติมเลยดิ รออะไร ไป ประมาณ 300 บาทนะครับ 1,100 CP จัดมาแล้ว ช่องแรกที่ได้ทันทีเลยก็คือ ตัวละครครับ skin ตัวละครนิรันดร์เหรอ นี่ครับนิรันดร์ตัวละครไทยที่คลิปที่แล้วผมเพิ่งเล่นไปนี่ไง skin ตัวละคร Player 006 ครับ เอาแล้วไงเพราะหนุ่มนิรันดร์คนไทยกลายเป็นโอป้าเกาหลีตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่ <laughs> ดูทรงผมซะก่อน แล้วถ้าเราเติมตังก็จะได้นี่ครับ เป็น skin ปืน M4 นะครับอุ้ยแอบเท่ไม่เบาฮะหรูหรามาเฮาแล้วกัน ดูดิจะแต่งมาดีหรือเปล่านะครับ โอ้ นิ่งมาก อุ้ยแรงดีดน้อยนะ คุมแรงถีบง่ายแต่ว่า damage เบาไปนิดนึง ลองดูเอฟเฟกต์กระสุนนะครับ ว้าว สวยนะเนี่ย อ๋อ แล้วก็ของรางวัลที่เหลือเนี่ย เราจะต้องใช้ XP ในการปลดล็อกนะครับ นั่นก็คือต้องเข้าไปเล่นเกมนั่นแหละ ตัว Front Man จะต้องใช้ทั้งหมด 356,000 XP โอ้ต้องเล่นกี่ตาวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่เกมอะไร Call of Duty แน่นอนว่ามันสามารถกดซื้อรางวัลได้ <laughs> นี่ครับของรางวัลแรกสามารถซื้อได้ในราคา 150 ซื้อไป30 กว่าบาทนะฮะนี่ได้มาแล้ว นี่ฮะมีด Squid Game โอ้ยลายที่ตัวมีดเป็นไอ้นั่นด้วยอะลายขนมแกะน้ำตาลอะ เฮ้ยโอ้โหโกโกวาควงมีด ไอ้ยาสวยนะเนี่ยด้ามเขียวซะด้วย เท่ว่ะ เฮ้ยสวะเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ ไอ้ยออสอเบของรางวัลต่อมา เสียเท่าไหร่150เอ้าจัดมาครับนี่ อันนี้เป็นท่าไม้ตายฮะ finishing move ยังไงโอ้โหเอาสายโทรศัพท์รัดคอนี่ โอ้โหเสียดายท่าน่าจะเท่กว่านี้นะหรือว่าท่านี้มันมีในหนังจำไม่ได้ด้วยเอาละครับของรางวัลต่อไปกดซื้อมาเลย ซื้อไม่ได้ตังค์ไม่พอ <laughs> แต้มหมดเหลืออยู่50เอาละครับถ้าอยากให้ผมเติมช่วยเลื่อนลงไปใต้คลิปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เติมเรียบร้อยครับ 13,000 CP จัดไป150ปืนเป็นปืนสั้นนะครับ FN.45 นี่มาแบบธีมสวยหรูเหมือน M4 เมื่อกี้อีกแล้วนะครับโอ้ยกระสุนอย่างใหญ่.45 แต่บรรจุได้แค่6นัดนะครับลูกมันโตแมกกาซีนมันเล็ก <laughs> เอามันไปทิ้งกระสุนใส่ได้6ยิงหัว5นัดไอ้บ้าเหลืออยู่นัดเดียวนี่ไม่เผื่อพลาดเลย ลองใหม่ ลองใหม่นะยิงหัวนะ1 2 3 4 5 <laughs> อย่าใช้ โอ้โหปืนนรกชัดๆลองยิงลำตัว ยิงลำตัว6นัดท้วนหมดแม็กห้ามพลาดแม้แต่ดอกเดียว ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่ใช้ต่อมาเป็น emblem นะฮะรูปฟอนต์แมนสวยๆโอ้ยไม่อยากได้เลยแต่จำใจต้องซื้อไป ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับอีกอันหนึ่งเป็นสติ๊กเกอร์ไม่ใช่ดิเป็น emote ครับท่าทางของตัวละครอ๋อนี่เป็นท่าทางตัวละครแบบตอนเล่นจบเกมอะไรเงี้ย อันนี้จะตบหน้าด้วยมีง้างมีง้างมีง้าง <laughs> หน้าโคตรกวนเลยเดี๋ยวนะมัวแต่ซื้อลืมดูช่องข้างล่างเลยนะครับข้างล่างนี่ก็จะได้เป็นรูปนะครับเป็นสติ๊กเกอร์เนาะแล้วก็ skin ตัวละครผู้หญิงคนนี้ผู้เล่น415คนไทยปะเนี่ยทำไมห้อยเขี้ยวเสือสมิงด้วยนะแล้วก็มีห้อยหยกห้อยพงห้อยพระเครื่องรางของขลังมาเต็มแม่สาวเอ้ยน้องคนที่ไหนเนี่ยเฮ้ยไอ้คนเจียงใหม่นะต่อไปนะครับเป็น skin ระเบิดควันหรือเปล่าระเบิดอะไรไม่รู้ซื้อไว้ก่อน ไปครับผม นี่โอ้ไม่ใช่ระเบิดควันเป็นระเบิด stun นะครับ นี่ บุ้งโอ้โหโอ้โหมึนหันหน้าไม่ได้เดินไม่ได้เดินช้าด้วยโอ้ยนี่แหละใช้เงินแก้ปัญหา <laughs> เขาให้เล่นไม่เล่นซื้อเอาต่อไปครับ skin ปืน SMG ว่ะ อันนี้เดิมๆอันนี้ตัวแต่งครับ อุ้ย ถือสองข้างด้วยโอ้ ไม่รู้นะเนี่ยว่ามันใช้สองข้าง <laughs> น่าใช้กว่าปืนสั้นเมื่อกี้เยอะเลยนะฮะ โอ้ย reload ไวด้วยอ้าว โอ้โหน่าสนใจน่าสนใจ ลองเพิ่มแผ่นเกราะให้เป้าดูนะครับ อุ้ยเริ่มไม่น่าสนละ <laughs> พอมีเกราะเริ่มยากแล้วต้องอยู่ใกล้กว่านี้ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับโอ้โหแล้วถือได้ตั้งข้างละ55นัดนะครับดูดิ โคตรเท่เลย วิ่งไวด้วยกระบอกนี้นี่อย่างพลิ้วมันต้องจุ่มๆอ่ะ นี่มันต้องยิงระยะนี้ปืนเนี้ยของรางวัลต่อมาพวงกุญแจห้อยปืนเหรอเอาละครับใกล้จะถึงช่องสุดท้ายแล้วเว้ยโอ้มันไม่ใช่พวงกุญแจห้อยปืนครับมันเป็นเหมือนหน้าจอเล็กๆติดกับปืนอ่ะเอ้ยน่าลองแล้วก็มาถึงรางวัลใหญ่นะครับ skin ตัวละครฟอนต์แมนครับจัดไปครับผม อุ้ย ก็ได้มีดด้วยอ๋อช่องข้างล่าง เฮ้ย event complete โอเคครบทุกช่องโอ้ฟอนต์แมนไม่ใช่ skin ตัวละครนะครับมันคือตัวละครหลักเข้ามาอยู่ในเกมเลยคุณผู้ชมดูนี่ดิ โอ้ยโอ้ยหันหัวมาข้างหลังด้วยชื่อยองฮีเหรอแต่บ้านเราเรียกโกโกวา <laughs> เพิ่งรู้ว่าชื่อยองฮีบ้าเอ้ยอันนี้ก็เป็นตัวละครเลยว่ะแต่ยังไม่เข้านะครับดูครับโอ้ย skin ตัวละครฟอนต์แมนพ่อหนุ่มใต้หน้ากาก ถือปืนโคตรเท่ก่อนจะไปเล่นพามาดูร้านค้านิดนิดหนึ่งนะฮะนี่ bundle VIP นะครับแล้วก็นี่ bundle ผู้คุมเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกแล้วกันนะครับสำหรับ2 bundle นี้อยากดู bundle ไหนก่อนช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเอาละครับงั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกันเลยซึ่งโหมดก็นี่เลยฮะ Squid Game Warzone ผู้เล่น120 คนนะฮะทีม4 คนไป เอ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนหน้าโหลดใหม่ด้วย ทำไมบีให้ดูนิดเดียวนี่ไงโอ้จะต้องแข่งกันทำแต้มทีมไหนแต้มน้อยสุดจะตายแล้วก็มี red light green light ก็คือห้ามขยับนะฮะตอนมีเสียงโกโกวาแล้วก็ทีมสุดท้ายจะชนะโอเค ว้าว วิวดีเหลือเกิน โอ้โห บอกแล้ว damage มันเบา ขอบคุณมาก ลองปืนลองปืนลองปืนหน่อย
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
เฮ้ยใครมา มาทำไมมาทำไม มาแล้วฮะนั่งฮอเข้าพื้นที่เสียดายเขาไม่เปลี่ยน cutscene เนาะน่าจะเปลี่ยนธีมให้มันเหมือนในหนังหน่อยอะไรเงี้ยเป็นฮอสีชมพูเงี้ยนี่โอ้โหโคตรเท่ฉันคือฟอนแมนแล้วก็มากับใครเนี่ยมีโกสแล้วก็โอแบ็กนัวแล้วก็มีผู้เล่น006ฮะโซนี่ถ้าทั้งทีมแต่งตัวธีม Squid Game เหมือนกันน่าจะเจ๋งน่าดู เฮ้ยคุณผู้ชมฟังดิ เสียงเหมือนในซีรีส์เลยไปไหนดีเพื่อนๆอยากไปดูโกโกวาเปล่า <laughs> อยากไปดูโกโกวาไหมจ๊ะไปดูโกโกวาปะ ไปไหมไปไหมไม่ไปเหรอ ไปนู่นเหรอ เพื่อนใจไม่ถึงเพื่อนใจไม่ถึง <laughs> ผมก็ใจไม่ถึงเหมือนกัน ไม่งั้นไปคนเดียวแล้ว แล้วเบอร์2ไม่โดดนะเบอร์2ไปกับฮออยู่เลยขอบนนี้แบบแจมๆโอ้โหไร้ซึ่งความ แจ่ม
Stand by for new objective.
ใดๆทั้งสิ้น ไม่มีอะไร drop เลยฮะ โอ้โหเคนของไม่ drop แล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน mark สีปืนให้เห็นง่ายขึ้นนะเนี่ ย
Qualify for the next round by capturing the most special crate.
เฮ้ยภารกิจคือให้เก็บกล่อง airdrop
Tagging loot.
เอาละครับ ถ้าไม่ได้เก็บตายนะครับไม่ได้เก็บตายโอเคกล่อง airdrop น่าจะ drop บนหัวเราพอดี หาปืนระหว่างนี้รอได้เดี๋ยวศัตรูอาจจะมาแย่งนะครับ ต้องเก็บกล่อง airdrop พิเศษนะฮะคือภารกิจแรกของ เราระวังนะเพื่อน
Enemy count secure supply caches to reduce the time of the contract.
ระวังนะ โอ้โหโล่งด้วยกล่อง airdrop นี้ <laughs> อยู่บนสะพานน่ะ โอเคน้อง อาร์ตจัดการให้
Your squad is at risk of not qualifying for the next round.
คุ้มกันนะเพื่อนๆ เปิดปึ๊บโอเค
Care package on standby.
Get your squad to the safe zone.
SAM turret available.
เดี๋ยวเพื่อนเจอเหรอ เพื่อนเจอประเด็นครับเดี๋ยวนะเก็บของแป๊บ หาของดีแป๊บ
Time is almost up.
มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว สีชมพูเจอฮะสีชมพูเจอประเด็นเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะมีเสียงศัตรูโดดร่มข้างบน ศัตรูอยู่ข้างบนครับอยู่บนเคน มีคนเนียนบนเคน
Congratulations! Your squad has qualified for the next round. 9 players eliminated.
ดาวครับ ดาวบนเคนตัวหนึ่งแต่ซ้ำไม่ได้
Stand by for new objective.
ช่วยสีชมพูก่อน
Enemy dropping into the AO.
enemy drop อีกแล้วว่ะ
You kept your squad mate alive. Most wanted contract complete.
โอเค ซ้ำได้ซ้ำได้ตัวหนึ่งข้างบน
Qualify for the next. You will be playing red light, green light.
red light green light มา เอาละครับตั้งใจฟังเสียงเพลงนะฮะ ห้ามขยับ ปล่อยเมาส์ได้ปล่อย หันหน้านิดเดียวตายครับอุ้ย sniper อยู่ข้างล่างโอเคมาจ้า ปล่อยเลยปล่อยเลยจังหวะนี้ห้ามขยับมือ <laughs> เสียวเหมือนกันนะโกโกวาไอแหละสปะกะฮานะเอาอีกแล้วมันร้องบ่อยจังวะ <laughs>
The game clock is running out.
ปล่อยมือเลยกลัวเสียวมากวิมีกล่องอะไรอยู่ข้างบนนะทำไมมันพิเศษกว่าเพื่อนทำไมมันไม่อยู่บนพื้น นี่อุ้ยมีหน้ากากกันแก๊สซึ่งเรามีอยู่แล้ว
Congratulations!
โอเค เสร็จภารกิจนะฮะ
Your squad has qualified for the next round.
รอดสู่เกมต่อไป
4 players eliminated.
ตายทั้งทีมนะครับถ้าทำภารกิจไม่สำเร็จอ๋อแสดงว่าไอทีมอันดับโหลก็คือเปิดเป็นทีมสุดท้ายแน่เลยเราน่าจะเปิดก่อนนะครับถึงแม้จะว่าจะเปิดเท่ากันแต่ว่าเราเปิดก่อนนะฮะเราก็เลยรอดโอเค แถวนี้ไม่มีใครเลยเราไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนละกันเราเสียวเพื่อนเราอยู่ใกล้กันไว้นะ
Qualify for the next round by completing the objective.
ภารกิจคือต้องใช้ระเบิด ต้องใช้อุปกรณ์นู่นนั่นนี่เดี๋ยวต้องหาระเบิดปาครับต้องหาระเบิด เพื่อนเราไม่มีใครปาเลย เหรอ
TACOM, I need eyes overhead.
ช่วยกันปาระเบิดหน่อยเพื่อนช่วยกันปาระเบิดหน่อย ต้องหาระเบิดปาครับ ไม่มีเลยเหรอวะ โอเคนี่ระเบิดไฟปาไป อันดับหนึ่งปาไป6 ขวดเลย อยู่ๆก็อยากใช้สไน <laughs> ทะเลาะกับความคิดตัวเองอยู่ โอเคระเบิดควันปาไปตอนนี้อันดับโหลปาไปขวดเดียวอยู่นะฮะตายแน่นอนโอ้โหชิลมากเลยตานี้ไม่เจอศัตรูเลย เงียบๆเหงาๆกันไปเอ้าเบอร์2ตาย เพื่อนเราจะไปไหนกันไหมหรือเราจะซุ่มโป่งอยู่แถว
Time is almost up.
นี้ มันจะเหงานะถ้าเรารอไปเรื่อยๆเนี่ย
Congratulations!
ภารกิจ สำเร็จเพื่อนเปิด
Your squad has
UAV แล้วเฮ้ยมีศัตรูอยู่แถวนู้นโอเค
Marking target location.
ไปหาเลยแล้วกัน
qualified for the next round by reaching the highest altitude.
มีศัตรูอยู่ที่ปลายสะพานครับ เฮ้ยเสียงใครว่ายน้ำ อ๋อเสียงเพื่อนไอ้บ้า <laughs> ข้างบนมีไม่มาว่ายน้ำมาเฉยเลยแม่ เดี๋ยวนายก็เป็นสังคังหรอก มีศัตรูอยู่ เอ้า เขาเห็นว่าผมเล็งแน่เลยผมก็นึกว่าเขาจะกล้าดวลกับผมนะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยมันก็สไนว่ะมันก็เล็งสไนมาว่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
50 remaining, you're halfway done.
Your squad is in the running. Keep it up.
เดี๋ยวเขาต้องเข้าวงนะครับ เดี๋ยวเขาต้องเข้าวง อยู่ไหนวะ เฮ้ยเพื่อนขึ้นมาดิ ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหโดนสไนอีกโดนสไนสอย
Enemy destroyed.
โอเคได้หนึ่ง
Use your tac map to hunt down the rest of them.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไอ้บ้าเอ้ยโดนสไนล็อก
The game clock is running out.
เป้า อยู่บนสันนั่นน่ะ หัวแตกครับผม sniper เรียบร้อยไป
Mark the remaining operators from that squad.
โอเคซ้ำ มันน่าจะมีอีกเนี่ย
Hunt them down.
เฮ้ยมันสั่งระเบิดลง
Enemy airstrike in the area.
มันสั่งระเบิดลงเพื่อนลบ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 ระเบิด
Congratulations! Your squad has qualified for the next round.
วู้
Four
ว้าย
eliminated.
ศพกระเด็น
You've got a loadout drop inbound.
น่าจะมีอีกครับเพราะว่ามันสั่งระเบิดลง ระเบิดมาแบบนี้แสดงว่ามันยังอยู่ครับเสียงบนเนินเหรอ บนเนินบนเนินมา
Stand by for new objective.
น่าเจอน่าเจอเพื่อนช่วยด้วย
Enemies are dropping into the area. Watch the sky. Target down.
เฮ้ยมัน มาเพิ่ม
Marking the rest of them.
มันมาเพิ่ม โอเคตายไป วู้
Green light.
ภารกิจคือต้องเคลื่อนที่ให้ไกลที่สุดนะฮะเราต้องเดิน เกือบไม่ทัน ตอนนี้เราต้องเคลื่อนที่เยอะๆนะฮะต้องเดิน โกโกวามาอีกมาต้องตอนเคลื่อนที่อีก วงจะบีบครับ
Sorry, you lose.
เฮ้ย ผมเผลอเดินโอ้โหตาย ผมเผลอเดินโอ้โหโกโกวามันยังไม่ได้หันหน้าไปนะครับแต่ผมเผลอกดเดิน โอ้
Your squad is on track.
โคตรพลาดโอเคเดี๋ยวลงไปเก็บ loadout ทันอยู่แต่ว่าจะเกิดอีก20กว่าวิอ่ะเพื่อนช่วยเปิดกล่องหน่อยถ้าเพื่อนเปิดกล่องเราจะเกิดเร็วขึ้นนะครับถ้าเปิด1กล่องจะลดเวลาเกิด10วินะฮะ อย่าขยับนะเพื่อน โอ้โหโคตรพลาดเลยเมื่อกี้ผมเอามือไปวางบนคีย์บอร์ดอะโอเคได้เกิดได้เกิดได้เกิด อย่างเซ็ง
Stand by for redeployment.
ดันตายเพราะโกโกวายบ้าเอ้ย เก็บ loadout ก็ได้วะแต่ปืน loadout นี่อย่างห่วยเลยผมบอกไว้ก่อน มา M4 โกโกวากับปืนคู่มาแล้วเว้ย
Congratulations!
ไป
Your squad has qualified for the next round.
ว่ายน้ำ
3 players eliminated.
เสียดายปืนมากเลยเมื่อกี้ปืนแบบ แต่งเต็มอ่ะ2กระบอก MP5 กับสไนเขียว
Stand by for new objective.
ไปเพื่อนเดี๋ยวเราต้องเข้าวงนะ
Your squad mate is redeploying.
ภารกิจต่อมาคือ
Qualify for the next round by completing the objective.
ใช้ระเบิดอีกแล้ว ภารกิจคือใช้ระเบิดนะครับ ซื้อกล่องกระสุนโอเคกล่องกระสุนโยน มาเก็บ
Hostiles have established a SAM turret.
ช่วยกัน โยนหน่อยช่วยกันโยนหน่อยไม่โยนตายนะเฮ้ย ไม่ได้ตายคนเดียวตายยกทีมอีกนะ ช่วยกันโยนครับ
Requesting recon above.
ซื้อกล่องเกาะด้วย ไม่มีกล่องเกาะใส่โอเค เดี๋ยวผมไปหาปืนเดิมที่เคยทิ้งไว้ดีกว่าไม่รู้ปืนมันจะหายหรือเปล่านะโอเคตอนนี้เราทีมอันดับ1นะถ้าเราอันดับ1 2 3ในการทำภารกิจแต่ละเกมคือเราจะได้ตังค์เพิ่มด้วยนะครับ ปืนอะไรวะ ปืนน่าจะหายแน่เลยอะที่เราเคยเก็บไว้อะ อุ้ยอันนี้โอเคใช้ได้เยี่ยมปืนดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ โอ้ยปาระเบิดแล้วแบบ นกบินทั้งฝูงเลยอะรายละเอียดใช้ได้อยู่นะจุดนี้ ระเบิดบึ้มปุ๊บนกบินเลยฮะ ว้าว sniper โอเค ด่านใหญ่แบบนี้รู้สึกช่วงนี้ชอบเล่น sniper ครับเอาไว้ระเบิดหัวศัตรู
Three players eliminated.
ผู้เล่นถูกกำจัด 3 คน
Stand by for new objective.
รอรับภารกิจต่อไปโอเค รอเพื่อนดีกว่า อ๋อเพื่อนวิ่งหนีวงอยู่โอเค
Qualify for the next round by completing the objective.
แล้วผมไม่ชอบเลยอะวงมันแบ่งกลางแม่น้ำเนี่ยไม่รู้ว่ามันต้องเล่นฟากไหนเนี่ย เฮ้ยเพื่อนยิงกับใครวะ อ๋อภารกิจคือทำ damage กับยานพาหนะโอเค ต้องยิงรถนะฮะ ต้องยิงรถโอเคมีรถอยู่ข้างหน้าพอดี ยิงไปยิงไปทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ อันดับโหลทำ damage ไป100 กว่าเขาน่าจะเล่นไม่เป็นแหละ
Move to the safe zone.
เหมือนผมตอนแรกๆอ่ะตอนแรกๆผมก็เล่นไม่เป็นคิดแค่ว่ามีแต่ภารกิจให้หาตังค์หาตังค์อย่างเดียวเลย
You're losing ground. Move it. Resurgence is about to end.
ภารกิจอื่นไม่รู้เรื่องเลย
Make it count.
ยิงเยอะก็ไม่ได้ต้องหากระสุนด้วยนะเนี่ย โอเคเปลืองเปลือง
Hostile UAV in the area.
ไอ้บ้าลูกซองยิงไม่ถึง <laughs> อ๋อเพื่อนเราเล่นฟากนู้นว่ะแต่เรามาฟากนี้คนเดียวเลย เอาไงดีวะผมควรจะโดดล่มตามไปหาเพื่อนไหม
The game clock is running out.
หุยข้างหน้ามีโกโกวานะ ข้างหน้ามีหุ่นโกโกวาฮะเดี๋ยวพาไปดู โอเค ว้ายไอ้บ้าเอ้ย ตรงโกโกวามีคน
Congratulations!
ตรงโกโก วามีคน
Your squad has qualified for the next round. One player eliminated.
ผมหนีดีกว่า ลงล่างดีกว่า
Be advised, an enemy squad is tracking your location.
อันตรายเมื่อกี้เห็นสัญลักษณ์โกโกวาแบบมีสีแสดงว่าศัตรูยังไม่ได้เปิดกล่องผมก็คิดว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้น อ๋อมีข้างบน โดน
Only 25 left.
ไปเอาระเบิดลงไปเลยวู้
Keep up the good work.
ตายแน่เอง ไปเลย วู้ศพกระเด็นตรงนี้มีคนเดินผ่านเมื่อกี้ โอ้ยยากว่ะยากว่ะศัตรูรู้ตำแหน่ง มันเล็งล็อกเลย เอาแล้วเอาแล้ว
Be advised, Resurgence is no longer active. This is for keeps.
เอาดาวครับ เต็มเต็มไปเต็มเต็มไป
Qualify for the next round by collecting the most cash.
เฮ้ยวงบีบไป ฟากนู้นโอเคผมไปก่อนแล้ว เดี๋ยวศัตรูต้องว่ายน้ำมาครับ ภารกิจคือต้องหาตังค์ให้เยอะที่สุด โอเคกล่องเงินตกข้างหน้าโอ้โหอะไรจะโชคดีขนาดนี้ตานี้ แม่
Enemy UAV overhead.
ดวงเข้าข้างมากเลยเนี่ย เก็บตังค์นะครับ อันดับโหลมีตังค์เท่าไหร่500โอเคเราหาได้12,000 <laughs> รอดแน่นอนแล้ว ผมขึ้นไปบน
Your squad made it to the safe zone.
เฮ้ยศัตรูอยู่บนเครนเห
Gas is closing in.
รอ ศัตรูอยู่บนเครนเหรอเพื่อนโดนอะไรวะ อ๋อนี่
Your squad is in the running.
ดาว
Keep it up.
โอเคซ้ำเรียบร้อยแต่เพื่อนตายว่ะ เพื่อนตายไปคนหนึ่งต้องซื้อ ได้ไหมวะจังหวะนี้ ผมกะจะดักพวกเข้าวงด้วยเนี่ย เพื่อนตายไป2คนเลยอะ sniper เล็งผมอยู่ โอ้ยโอ้ยบ้าเฮ้ยมันกระสุนระเบิดโอ้ย เฮ้ยมันอยู่ที่สูงโอ้โห มันอยู่ที่สูงกว่างานหยาบจัดเลยโคตรสวยครับไม่น่าขึ้นมาเลยอะโอ้โหเพื่อนรอดคนเดียวฮะพร้อมกับตังในกระเป๋าอีก
Time is almost up.
42,000 ซึ่งไม่น่าจะไปใช้ร้านค้าได้อะตอนนี้ทั้งเกมเหลือ
Congratulations!
ร้านค้าอยู่ร้านเดียว
Your squad has qualified for the next round.
นะครับอยู่กลางด่านด้วย โอ เคอย่างน้อยเพื่อนก็มีรถฮัมวี่แล้ววะแต่รถควันขึ้นน่ะ
One player eliminated.
โอ้โห เอาไงล่ะเนี่ย
9 left. Keep the pressure.
รอดูเพื่อนแล้วกัน นะฮะโอ้ยอย่างเซ็ง
Qualify for the next round by dealing the most playing red light,
อ่ะเหลือคนเดียวครับอีก 2คนออกไป แล้วอ่ะ
green light.
อย่าบอกว่าจะขับไปร้านค้านะผมจะร้องไห้เลยนะเดี๋ยวถ้าเพื่อนทำขนาดเฮ้ย อย่าขยับ เฮ้ยอ๋อมันหันหน้าได้เหรอผมก็คิดมาตลอดว่ามันห้ามหันหน้า ก็คือห้ามเดินเฉยๆเหรอ เมื่อกี้เพื่อนยังขยับเมาส์อยู่เลยอะ โอเคความรู้ใหม่ครับความรู้ใหม่
You're losing ground.
โกโกวามาโกโกวามา
Move it.
โอ้แสดงว่าหันหน้าได้นะฮะ
Your squad is on track to qualify for the next round.
เมื่อกี้แอบตกใจนึกว่าเพื่อน จะโดนยิง โดนสไนยิงหัวแล้วนะ ขึ้นรถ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  โอ้โห ศัตรูแบบได้จุดดีมากอ่ะ
You've made it to the top 5.
เอ้า
3 squads left in the Warzone. Stay alert.
เพื่อนน่าจะใส่เกราะแน่เลย หรือเปล่าหรือเพื่อนเดิน เพื่อนโดนสไนยิงนะโอเคดูทีมอื่นต่อแล้วกัน โอ้โหกำลังมันเลยอะเสียดายตายซะก่อนผม โหมดนี้ต้องเล่นกับเพื่อนอะถึงจะมันแบบคุยสื่อสารกันอะ เอาเว้ยเอาเว้ยมา เอา จบแล้วเหรอ โอ้โหจบไวมาก อันนี้น่าจะทีมที่ยิงผมอะที่มันอยู่ตรงกลางข้างบนอะ จริงด้วย ทีมสาวชุดฟ้าเนี่ยจำได้ อย่างเถื่อนอย่างเข้ม skin แต่ละตัวสนุกครับสนุกโหมดเนี้ย วู้ เฮ้ยเขาทำโหมดออกมาเจ๋งนะเอาแบบ Call of Duty มารวมกับ Squid Game ได้แบบเจ๋งมาก